สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับสำหรับคลิปนี้ จะมาบอกพี่น้อง อสม ตรวจเช็คว่าท่านมีรายชื่ออยู่ในฐานข้อมูลเว็บไซต์ ของอสมหรือเปล่าครับ ถ้าท่านมีชื่ออยู่ในฐานข้อมูลเว็บไซต์การเป็นอสมนะครับ ท่านจึงจะมีสิทธิ์รับค่าบริการอสมเดือนละ สองพัน บาทนะครับ วิธีตรวจสอบครับให้ไปกดที่ลิงก์ที่เราจะวางลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้นะครับ หรือ ลิงก์ที่คำอธิบายใต้คลิปนี้ก็มีครับไปที่ไหนก็ได้ไม่ว่าจะเป็นที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ หรือที่คำอธิบายใต้คลิปนี้ กดลิงก์ ได้ได้ทั้งนั้นเพราะว่าเป็นลิงก์เดียวกันนะครับ เมื่อกดไปแล้วก็จะเป็นเข้ามาหน้าเว็บไซต์สำหรับตรวจสอบการเป็นอสมนะครับ ก็ให้เรา พิมพ์เลขประชาชนสิบสามหลักของเราเข้าไปในช่องสี่เหลี่ยมตาม ช่องสี่เหลี่ยมตามลูกศรชี้นี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็มากดตรวจสอบการเป็นอสมนะครับ ถ้าท่าน เป็นอสมและมีชื่อในเว็บไซต์ ไทย พี เอช ซี ดอท เน็ต ก็แสดงว่าท่านเป็นอสมและมีสิทธิ์รับเงินค่าป่วยการเดือนละ สองพัน นะครับ ในตัวอย่างนี้ก็เป็นการตรวจของประธานอสม บ้านช่องเมฆหมู่สิบหกตำบลบุคาอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ